สวัสดีค่ะทุกคนนัดเองค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เดี๋ยวนัทจะมาแชร์วิธีการแชร์สินค้าที่เราชื่นชอบ ลงในโซเชียล ลงใน Facebook นะคะ แชร์ไปที่ Facebook สมมุติเราหาสินค้าที่ตอนนี้เป็นที่ต้องการในสังคมโซเชียล หรือสังคมส่วนใหญ่ต้องการ หรือเพื่อนๆเราน่าจะสนใจ เราก็หาดูได้ค่ะ แต่นัทจะดูตัวนี้มันถูกดี10 บาท แล้วลองดูประเภทเดียวกันได้ก็เลื่อนลงไปข้างล่างนี่ค่ะ ตัวนี้ที่เราจะแชร์เมื่อกี้เข้ามาดูแล้วเนี่ยค่ะ แบบเนี้ยมันก็จะมีภาพให้เราทุกภาพเรากดเข้าไปตรงลูกศรด้านบนเนี่ยค่ะ ลูกศรที่มาด้านบนเนี่ยค่ะ ก็จะมีภาพให้เราสามารถติ๊กเลือกว่าเราต้องการภาพไหนอย่างเงี้ยค่ะ ต้องการภาพไหนบ้าง ถ้าสมมุติเราทั้งหมดเรากดทั้งหมดแล้วเราก็กดคำว่าบันทึก มันก็จะบันทึกเลย อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บันทึกไปแล้วเมื่อกี้นี้รอบหนึ่งเดี๋ยวบันทึกให้ดู เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นคลิปวิดีโอเสร็จแล้วเราก็แบ็กกลับไปกดตรงลูกศรด้านบนมุมซ้ายมือนะคะ กดกลับไปแล้วเราก็ไปกดที่เลือกปุ่มแชร์เนี่ยราคา 99 บาทเอง เราลองกดไปดูว่าข้างในเนี่ยมีอะไรพิเศษมาให้เราบ้าง นี่ถ้าเป็น 1 ชิ้นคือ 99 บาท แต่ถ้า 10 ชิ้นเหลือ 525 บาท ตกชิ้นละ 50 กว่าบาทเอง นี่ค่ะ เราก็ถ้าเราจะเลือกเราก็กดตกลงไปเลยใส่ตะกร้าไว้ เก็บไว้ก่อนใส่ตะกร้านะคะ อันนี้เราจะมาแชร์ แล้วถ้าเราจะมาแชร์แล้วกดปุ่มแชร์ตรงนี้ค่ะ เราจะกดไปเฟซหรือกดไปไลน์ก็แล้วแต่เลือก แต่อันนี้คือจะแชร์ไปที่เฟซ แต่ต้องการแชร์ไปทั้งคลิปวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่ง ก็เลยจะคัดลอกลิงก์เข้าไปค่ะ คัดลอกลิงก์ แล้วก็ไปที่หน้าเฟซ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็กดเพื่อจะโพสต์ เราก็มาเลือกภาพเห็นไหมคะ ที่เราบันทึกไว้เมื่อกี้ก็คือจะมานี่หมดแล้ว เป็นคลิปวิดีโอ เป็นภาพ นี้ อันนี้ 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 8 ภาพละ 9 ภาพ แบบนี้ แล้วเราก็วางลิงก์ของเราที่ลิงก์กดเข้าไปหาสินค้าได้เลย เราก็บอกไปเลยค่ะว่าเป็นสินค้า มีใครอยากได้บ้าง มีใครอยากได้บ้าง 99 บาท ในแอปช้อปปิ้ง ไปเลือกดูได้ แต่เนี้ย คิดไปคิดมาไม่ฝากลิงก์เนาะ เพราะถ้าเขากดเข้าไปเราจะลงทะเบียนผ่าน Facebook เข้าไป ก็อาจจะ ไม่ได้คุยกัน เราก็อาจจะลบออกแล้วใส่เป็นลิงก์ไลน์ ถ้าสนใจ แอดไลน์มาคุยกันได้ และเราถ้าสนใจแอดไลน์มา รับลิงก์ได้ฟรี รับลิงก์ค่ะ ถ้าสนใจ แอดไลน์มา ถ้าสนใจทักมาได้ ส่งลิงก์เข้าแอปให้ฟรีค่ะ แบบนี้ก็ได้ แต่อันนี้คือ อันนี้จะเป็นคลิป อันนี้ลิงก์อันนี้คือถ้ากดเข้าไปก็คือไปที่สินค้าตัวนี้เลย แบบนี้ก็ได้ ถ้าแบบนี้ก็ อย่างนี้ แต่ถ้าเรากลัวเพื่อนเราจะลงทะเบียนผ่าน Facebook เข้าไป เราก็ใส่เป็นประมาณว่า หรือว่าถ้าสนใจเพื่อให้เพื่อนเพื่อนทักมานะคะ เดี๋ยวส่งลิงก์ให้ อะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ในแอปช้อปปิ้ง ไม่เอาคำว่าใหม่ อย่างนี้ เรากดโพสต์ ปึ๊บ รอแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้เราก็จะได้ทั้งคลิปวิดีโอแล้วก็ เป็นภาพนิ่งมานะคะ ถ้าเรา อันนี้เดี๋ยว copy ไปก่อน ไปโพสในไทม์ไลน์ต่อ คัดลอกไปโพสในไทม์ไลน์ก่อน เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่ง ไปโพสในไทม์ไลน์ก่อน เสียงไก่ขันดีจัง โพส เลือก อย่าเพิ่งไปวางลิงก์ เลือกภาพที่เราต้องการก่อนค่ะ แบบนี้ ไป เลือกไป อย่างนี้แล้วค่อยวางลิงก์นะคะ วางข้อความนี่ค่ะ ไป โพสไป ถ้าอย่างเงี้ยจะได้โพสแบบนี้ค่ะ ถ้าเราคัดลอกลิงก์มาค่ะ เราจะได้ทั้งคลิปวิดีโอและภาพนิ่งแต่ถ้าเราไม่คัดลอกลิงก์มา เรากดเลือกมาที่โพสต์หรือว่าโพสต์มาที่เฟซหรือไลน์เลยเนี่ย มันจะเป็นภาพนิ่งมาภาพเดียวนะคะ อย่างนี้ อย่างเช่น เข้าไปดูนะคะ อย่างนี้นะคะ ถ้าเมื่อกี้เรากดอันนี้ เมื่อกี้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าเรากด เรากดแชร์ แล้วเรากดไปเฟซเลย ลองดูนะคะ ลองดู อันนี้เราจะเข้าไปที่เพจนัด แล้วเราก็บอกว่า มีใครสนใจบ้าง มีใครกำลังมองหา หรือแคปชั่นตรงนี้ก็เปลี่ยนตามใจฉันนะคะ มีใครกำลัง มองหาสิ่งนี้อยู่บ้างเนี่ยค่ะ แคปชั่นตรงนี้ตามใจเราเลยแล้วเรากดโพสต์ไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าเฟซของที่หน้าเพจของเรา ตัวนี้นะคะ นี่ จะมาลักษณะแบบไหน นี่ค่ะ ก็จะมาเป็นภาพเดี่ยวแบบนี้ คือเราจะไม่เห็นคลิปวิดีโอและไม่เห็นภาพนิ่ง แบบนี้ค่ะ เนี่ย แต่ถ้าเราโพสต์แบบว่าเป็นคลิปวิดีโอมา มีภาพนิ่งมาด้วย คนก็จะสนใจมากขึ้น เนาะ